ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปคำเตือนที่เราจะออกมาเตือนชาว 12 ราศีให้ระมัดระวัง ซึ่งเราก็จะมาดูนะคะว่าตลอดทั้ง 28 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าชะตา นั่นคือการเตือนภัยให้เรารู้ล่วงหน้าค่ะ ชาวราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษในช่วงของวันที่ 4 วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานค่ะ ระวังผู้ใหญ่จะให้โทษ ผู้ใหญ่อาจจะจ้องจับผิด หรือท่านใดนะคะที่มี ผู้ใหญ่คนในครอบครัวมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ในช่วงของ 2 วันนี้ต้องดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษนะ อะไรที่เราดูแล้วไม่ค่อยที่จะไว้วางใจ แนะนำว่าควรที่จะอยู่ใกล้หมอหรือรีบไปโรงพยาบาลจะปลอดภัยที่สุดค่ะ ในวันที่ 18 19 20 กุมภาพันธ์ ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงาน ตลอดจนบริวารลูกน้อง วันที่ 23 24 กุมภาพันธ์ ในช่วงระยะเวลานี้อุปสรรคปัญหาในมุมการงานก็ยังส่งผลกับเจ้าชะตา อาจจะอยู่ในสภาวะของการเบื่องานนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายค่อนข้างที่จะหนักเกินไป ส่งผลให้เจ้าชะตามีความเครียดความกดดันค่ะ ชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของวันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังการติดต่อเจรจา การสื่อสาร การเดินทางไกลต้องระมัดระวังค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปขอความช่วยเหลือในมุมของตัวการเงิน หรือไปติดต่อในมุมของตัวการงาน ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้าหลีกเลี่ยงหรือเลื่อนวันนัดไปได้ ก็จะให้ผลดี แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องนัดติดต่อเจรจาในช่วงของ 3 วันนี้ เจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวัง อย่าใช้อารมณ์ในการติดต่อในการเจรจา ก็จะให้ผลดีค่ะ ในวันที่ 25 26 กุมภาพันธ์ การเดินทางไปทำงานในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวัง อาจจะมีเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกระทันหัน ส่งผลกับเจ้าชะตา โดยเฉพาะปัญหาสุขภาพของญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัว ในช่วงของ 2 วันนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ การติดต่อการเจรจาตลอดจนการใช้คำพูดต้องระมัดระวัง จะพูดจาอะไรต้องมีสติค่ะ ชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุน ในวันที่ 9 วันที่ 10 กุมภาพันธ์ เจ้าชะตาต้องระมัดระวัง อาจจะมีปัญหาปากเสียงกับญาติผู้ใหญ่ คนในครอบครัว ท่านจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาที่อาจจะมีการกล่าวตำหนิติติง หรือพาดพิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้าน ก็ไม่ควรที่จะลบหลู่ หรือใช้คำพูดที่ไม่ดีอาจจะเป็นโทษกับเจ้าชะตาได้ ในวันที่ 23 24 กุมภาพันธ์ ระมัดระวังปัญหากับคู่ครอง คนรัก หุ้นส่วน แล้วก็เพศตรงข้าม เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังคำพูดของตัวเอง บางครั้งคำพูดของตัวเองนี่แหละอาจจะนำภัยเข้ามาหาตัว ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอะไรในการพูดก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง หรือถ้ามีเหตุที่จำเป็นต้องพูด ก็ควรที่จะมีสตินะคะ ชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎ ในวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 กุมภาพันธ์ เจ้าชะตาต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาระหว่างท่านกับผู้ใหญ่ อาจจะถูกตำหนิติติงจากผู้ใหญ่ อาจจะถูกใส่ร้าย หรือเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่ไม่ให้คุณสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน อาจจะมีศัตรูที่ไม่เปิดเผย เป็นผู้ใหญ่หรือคนในที่ทำงานค่ะ ในวันที่ 11 12 13 กุมภาพันธ์ เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาการเงิน อาจจะมีปากเสียงกับคู่ครองคนรัก คู่ค้าหรือหุ้นส่วน ประเด็นส่วนใหญ่จะเป็นในมุมของตัวการเงิน เจ้าชะตาห้ามเซ็นค้ำประกัน หรือทำธุรกรรมในมุมของตัวการเงินให้กับใครในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะชาวราศีกรกฎที่เกิดปีมะแม ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ เจ้าชะตาจะได้บริวาร ลูกหลานที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน จะมาให้คุณแล้วก็นำโชคมาให้เจ้าชะตาค่ะ ชาวราศีกัน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกัน ในช่วงของวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ระมัดระวังปากเสียงกับผู้ใหญ่ในบ้าน คู่ครอง คนรัก แล้วก็หุ้นส่วน ในวันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ระวังวาจาที่ติดต่อหรือเจรจากับผู้ใหญ่คนในที่ทำงาน ต้องระมัดระวังคำพูด บางครั้งอาจจะมีประเด็นความขัดแย้งกับผู้ใหญ่คนในที่ทำงาน เรียกว่าใครที่ต้องมีการเข้าไปติดต่องานหรือเข้าไปพบปะผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ เพื่อป้องกันนะในมุมของตัวเขาเรียกว่าปัญหาอาจจะโดนเป็นที่เพ่งเล็งหรือเป็นที่อิจฉาของเพื่อนร่วมงานค่ะ ชาวราศีกันเองในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ไม่ควรเสี่ยงโชคในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะ โดยเฉพาะชาวราศีกันที่เกิดในปีละกา ชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลในวันที่ 4 วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ระวังบุตรบริวารลูกหลานตลอดจนผู้ที่อ่อนวัยกว่าจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ในวันที่ 9 วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ถ้ามีเหตุของการเดินทางจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีอุบัติเหตุหรือเหตุที่เกิดขึ้นกระทันหันได้ อย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยคำพูดหรือด้วยการกระทำ ในวันที่ 18 19 20 กุมภาพันธ์ ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาความขัดแย้ง หรืออาจจะมีประเด็นความทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่คนในครอบครัว ในช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังค่ะ ชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิก ช่วงวันที่ต้องระมัดระวังได้แก่วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 11 วันที่ 12 วันที่ 13 วันที่ 21 แล้วก็วันที่ 22 ค่ะ ระวังจะมีเหตุของการเสียทรัพย์ เพราะคู่ครอง คนรัก แฟน แล้วก็หุ้นส่วน ตลอดจนเพศตรงข้าม ระวังมิตรสหายใหม่ คนที่เข้ามาพัวพันกับเจ้าชะตา จะนำพาเรื่องราวของการเสียทรัพย์ให้กับเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิก และลัคนาราศีพิจิกต้องระมัดระวังมีสตินะคะ ชาวราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู วันที่ 9 วันที่ 10 กุมภาพันธ์ เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจา โดยเฉพาะนะคะการใช้คำพูดกับเพื่อนเก่าหรือคนสนิทนะ อาจจะมีประเด็นความขัดแย้งหรือข้อพิพาท อาจจะมีเหตุขัดใจหรือคำพูดเนี่ยทำให้เกิดการผิดใจกันได้ค่ะ ในวันที่ 23 24 กุมภาพันธ์ ระวังการเดินทางในระยะเวลาใกล้ๆ อาจจะการเข้าไปตลาดหรือการเดินทางสัญจรที่เราอาจจะเป็นการเดินทางในระยะทางใกล้ๆ อาจจะมีเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังนะการเดินทางต่างๆ ไม่ควรโดยเฉพาะการเดินทางที่ไปกับเพื่อนนะคะนะ เพื่อนชวนไปช้อปปิ้ง เพื่อนชวนไปห้าง เพื่อนชวนไปดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะมีเกณฑ์จะได้รับอุบัติเหตุหรือมีการเสียทรัพย์ค่ะ ชาวราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกร ช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังได้แก่วันที่ 11 วันที่ 12 13 16 17 กุมภาพันธ์ ระมัดระวังปากเสียงกับผู้ใหญ่คนในครอบครัว ประเด็นข้อทะเลาะเบาะแว้งหรือประเด็นข้อพิพาทกันก็มักจะเกิดขึ้นจากเรียกว่าบุคคลที่ 3 อาจจะหมายถึงแฟนเราก็ได้ คู่ครองของเราก็ได้ หรือคนรักของเราก็ได้ กลุ่มคนเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นประเด็นทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างท่านกับตัวผู้ใหญ่ ต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะคะ ในช่วงเวลานี้พูดออกไปมันกลายเป็นในเรื่องที่เสียมากกว่าในเรื่องที่ดีค่ะนะคะ ชาวราศีกุม หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุม ในช่วงระยะเวลานี้ต้องเรียกว่าดีนะคะ ได้รับผลดีตลอดทั้งเดือนเลยนะในวันที่ 11 12 13 นะคะถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็ให้บุตรบริวารลูกหลานนะคะเป็นคนที่จะหยิบโชคให้นะคะนะวันที่ 21 22 กุมภาพันธ์ผู้ใหญ่จะให้โชคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าชาวราศีกุมกับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถือว่าทิศทางของดวงชะตามีความโดดเด่น อุปสรรคปัญหา หรือสิ่งที่เราจะมาเตือนภัย ก็อาจที่จะไม่เกิดขึ้นกับชาวสองราศีนี้ค่ะ ชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะคะ ในช่วงวันที่ต้องระมัดระวังก็คือในวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 กุมภาพันธ์อาจจะเกิดเหตุผิดพลาดในมุมของตัวการงาน โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการขับขี่ยวดยานพาหนะ การเดินทาง หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรกลเครื่องมือต่างๆ ต้องระมัดระวังค่ะ ไม่ควรที่จะประมาท อาจจะมีเหตุหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น ส่งผลกับเจ้าชะตา ในวันที่ 16 17 กุมภาพันธ์ ระวังมิตรสหายใหม่เพื่อนใหม่จะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้กับเจ้าชะตา ในวันที่ 21 22 กุมภาพันธ์ ระวังจะเสียทรัพย์เพราะบุตรบริวาร โดยเฉพาะบริวารหรือลูกน้องในที่ทำงาน ไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกัน ระวังคำพูดที่จะพูดกับบุตรบริวารด้วย อาจจะทำให้เกิดผลเสียในระยะยาว อย่าทำให้ลูกน้องหรือบริวารเสียใจจากคำพูดของเจ้าชะตา มันจะมีผลถึงตัวการงานของเจ้าชะตาเองค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีมีนที่เกิดปีเถาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะชาว 12 ราศีในช่วงวันที่เราระบุไว้ในคลิปนี้ก็เป็นช่วงวันที่เรียกว่าดวงชะตาของท่านอาจจะไม่ค่อยดีในช่วงระยะเวลานั้นนะ ก็ต้องระมัดระวังการใช้คำพูดการทำงานและก็การเดินทางเจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังดำเนินชีวิตนะคะด้วยความไม่ประมาทแล้วก็มีสตินะคะ ก็ขอให้อุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เจ้าชะตาอาจจะไปประสบพบเจอนะคะต่างๆ หลังจากนี้ก็ขอให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ เราฟังไว้เป็นแนวทางให้เราไม่ใช้ชีวิตบนความประมาทนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ